แต่ว่าคู่ขัดแย้งที่หลายคนมองด้วยตาเนื้อแล้วเห็นเลยว่ามีความขัดแย้งกันแน่นอน
<chuckles> ค่ะ
ก็คือเพื่อไทยกับภูมิใจไทย
เอาเขาบอกไม่ได้ขัดแย้งกันนะ
ก็นี่ไงคือทั้งสองพรรคพยายามจะบอกว่าไม่ขัดแย้งกัน
<chuckles> ค่ะ
มีภาพคุณอนุทินก็เดินตามนายกแพทองธารก็ดูชื่นมื่นหรือแม้กระทั่งพ่อของนายกไปตีกอล์ฟกับคุณอนุทินแบบเนี้ย
อืม ที่สำคัญกับกลุ่มทุนพลังงานด้วย
นี่แหละนะฮะคือพยายามจะปฏิเสธบอกว่าไม่ได้มีรอยร้าวแต่อย่างที่ผมบอกไปว่าใครติดตามข่าวการเมืองจะรู้นะครับว่ามันมีความขัดแย้งเกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องการเสนอกฎหมายต่างๆนะฮะที่ทางภูมิใจไทยมักจะออกลูกไม่เห็นด้วยกับเพื่อไทยในช่วงหลังเนี่ยบ่อยๆเลยเนี่ยนะครับล่าสุดจากเรื่องของกระแสข่าวความขัดแย้งความไม่ลงรอยกันทำให้เสถียรภาพของรัฐบาลสั่นคลอนหรือไม่ปรากฏว่าคีย์แมนของทั้งสองพรรคเนี่ยออกมาชี้แจงแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ฝากฝั่งหนึ่งคุณภูมิธรรมจากเพื่อไทยอีกฝั่งหนึ่งคุณอนุทินจากพรรคภูมิใจไทยนะครับไปฟังคุณภูมิธรรมก่อนคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะครับรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะครับถึงสถานการณ์ทางการเมืองที่หลายคนก็ถามว่ารัฐบาลจะอยู่ครบเทอม4ปีหรือไม่โดยคุณภูมิธรรมบอกว่าถ้าดูจากปรากฏการณ์การยกมือโหวตสวนของพรรคร่วมรัฐบาลต้องเข้าใจก่อนว่ารัฐบาลตอนนี้เป็นรัฐบาลผสม6พรรคการเมืองมาร่วมกันเพราะมีวัตถุประสงค์ก็คือต้องการให้ประเทศชาติเดินหน้าเพราะเห็นปัญหามานานกว่า10ปีนะครับดังนั้นแม้จะมีความคิดเห็นต่างแต่ก็มีจุดหมายร่วมกันจึงต้องพยายามร่วมมือกันให้มากที่สุดเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้ประเทศและประชาชนการที่ประเทศชาติจะเดินหน้าไปได้รัฐบาลก็ทำหน้าที่คิดและผลักดันซึ่งต้องเกิดจากความร่วมมือทุกฝ่าย คุณภูมิธรรมบอกว่าตนเองเนี่ยอยากคุยแลกเปลี่ยนบอกความในใจไม่ว่าจะเห็นหรือ ไม่ว่าจะเห็นเหมือนกันหรือเห็นต่างก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนถามว่าความสัมพันธ์กับพรรคร่วมรัฐบาลอย่างภูมิใจไทยที่มีการโต้กันไปโต้กันมานะครับบางช่วงบางตอนก็ออกมาโต้ว่าไม่ใช่อีแอบเนี่ยนะฮะคุณภูมิธรรมก็บอกว่าเรื่องนี้ตนเองไม่กังวลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโหวตสวนของพรรคร่วมรัฐบาลนะครับก็คือเรื่องของประชามติ2ชั้น โดยบอกว่าถ้าทุกอย่างเห็นเหมือนกันหมดก็แปลว่าต้องเป็นพรรคเดียวกันแต่การเห็นต่างกันเนี่ยก็นี่ไงมันคือความหมายของประชาธิปไตยไงเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเห็นต่างกันได้บ้างเพราะฉะนั้นเรื่องนี้คิดว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
ผมไม่กังวลเลยนะที่คุณบอกว่ามันโหวตสวนกันอะไรเนี่ย ถ้าเห็นเหมือนกันมันก็เป็นพรรคเดียวกันหมดแล้ว นี่มันเป็นพรรคที่ต่างกันก็แสดงว่ามันมีความเห็นอะไรบางอย่างที่ต่างกัน การเห็นต่างกันแต่มาร่วมกันได้ก็แสดงว่ามันต้องมีจุดร่วม จุดร่วมที่อยากเห็นผมก็บอกว่าเนี่ยทุกคนวันนี้อยากให้ประเทศมันเดินข้างหน้า นะครับ แม้กระทั่ง สีต่างๆก็ยังพอกลมกลืนกันได้ส่วนใหญ่ ผมเจอนายทหารที่ เคย อยู่ฝ่ายที่คนละฝ่ายกัน แล้วก็ไม่เข้าใจกันเนี่ยนั่งคุยกันก็โอเคมันก็ไปกันได้วันนี้ว่าเพราะอยากเห็นมันเดินหน้าไปข้างหน้าแล้วอยากเห็นสังคมมันไปจริงๆผมไม่คิดว่ามันมีปัญหาหรอกนะครับ พรรคร่วมรัฐบาลมันมีจุดสำคัญที่อยากเห็นการร่วมมือคือการอยากให้ประเทศเดินข้างหน้า เพราะนั้นพอเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่อะ เรื่องอื่นๆมันก็เล็กนะครับแต่ว่าจะห้ามว่า ห้ามเห็นต่างกันเลยแล้วเดินไปข้างหน้าทั้งหมดเนี่ยมันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกครับมันก็จะว่าเรื่องนี้ฉันเห็นด้วยเรื่องนี้ฉันไม่เห็นด้วยแต่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยมันก็อยู่ในกรอบของการที่ต้องมาร่วมมือกันนี่แหละเพราะก่อนมาร่วมมือกันคุณก็รู้อยู่แล้วมันมีบางอย่างไม่เหมือนกัน มีบางอย่างเห็นต่างกันเพราะนั้นผมไม่คิดว่าสิ่งนี้เป็นประเด็น
ไปฟังอีกฝากฝั่งอย่างคุณอนุทินชาญวีรกูลบ้างนะคะ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ยืนยันเช่นเดียวกันบอกว่ารัฐบาลชุดนี้มีเสถียรภาพสูง เพราะในรอบหลายปีที่ผ่านมาไม่ค่อยมีรัฐบาลที่มีเสียงในสภาเกินกึ่งเทียบเท่ากับรัฐบาลนี้ คือบอกเสียงเยอะนั่นแหละ
อืม
แล้วก็ไม่เห็นปัจจัยอะไรที่ทำให้รัฐบาลนี้อยู่ไม่ได้ เพราะนายกเองสามารถแสดงภาวะความเป็นผู้นำได้อย่างชัดเจน จนสามารถนำพารัฐบาลได้ ความร่วมมือระหว่างพรรคร่วมก็เป็นไปได้ด้วยดี ยืนยันว่าภูมิใจไทยไม่ได้ภูมิใจขวาง
<chuckles>
คือท่านบอกไม่ได้ภูมิใจขวางหรือว่าไม่ได้ขวางนะ แต่แค่แสดงจุดยืนและความเห็นในเรื่องนี้ ที่ภูมิใจไทยเชื่อถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ ทั้งนี้เคารพเสียงส่วนใหญ่ เช่นร่างพรบประชามติ เมื่อแพ้โหวตก็ คืออันนี้ท่านน่าจะหมายถึงแพ้โหวตในส่วนของสสเนี่ยแหละ
ใช่ๆ
ก็เลยทำตามที่สภาล่างเนี่ยมีการโหวตคือเรื่องของไม่เอาสองชั้นก็จบ
อืม
เอาไปฟังเสียงของคุณอนุทินค่ะ
ภูมิใจไทยไม่ได้ขวางภูมิใจไทยก็ แสดง จุดยืนแสดงความเห็นที่ใน เรื่องที่ภูมิใจไทย เชื่อถือแล้วก็คิดว่าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์แต่ภูมิใจไทยในขณะเดียวกันก็เคารพ เสียงส่วนใหญ่เคารพเสียงข้างมาก นะครับเราได้แสดง เจตนารมณ์ของเราไปแล้วแต่ว่าถ้าในบางเรื่อง ถ้าต้องใช้มติจาก สภาแล้วมติออกมานะครับเสียงข้างมากเห็นไปอีกทางหนึ่งภูมิใจไทยก็ เคารพต่อเสียงข้างมาก
คราวนี้พอถามถึงปัจจัยภายนอกทั้งเรื่องชั้น 14 แล้วก็ม็อบนะฮะทั้งของคุณสนธิลิ้มทองกุลแล้วก็คุณจตุพรพรหมพันธ์จะมีผลต่อเสถียรภาพรัฐบาลหรือไม่คุณอนุทินก็บอกนะครับว่าเรื่องนี้มีคำชี้แจงของฝ่ายที่ถูกพาดพิงออกมาแล้วอ้างอิงไปตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญและระเบียบต่างๆส่วนใหญ่เนี่ยมีเหตุและผลนะครับแต่หากยังเป็นที่กังขาไม่น่าไว้วางใจ ก็ยังมีสภาที่เป็นเวทีอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่ละคนต้องไปชี้แจงส่วนเรื่องที่ว่าม็อบต่างๆจะเป็นชนวนเหตุทำให้เกิดรัฐประหารยึดอำนาจหรือไม่คุณอนุทินก็บอกนะครับว่าดูจากคนในคณะรัฐมนตรีและแกนนำของทางการเมืองเนี่ยก็ไม่ได้มีความเดือดเนื้อร้อนใจกับเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นการจะร้อนหรือไม่ร้อนอยู่ที่การกระพือข่าวของโซเชียลและสื่อมวลชนไม่มีใครบอกได้นะครับว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิดแต่คนที่ทำงานอยู่ตอนนี้ก็ต้องทำให้ดีที่สุดทำให้ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมตามระเบียบไม่ก่อให้เกิดความสงบนะฮะไม่ก่อให้เกิดความไม่สงบมันก็จะอนุมานได้ว่าไม่ควรเกิดสิ่งที่อยู่นอกระบบแต่ถ้าวันๆเอาแต่หาเรื่องทะเลาะกันขัดขวางกันทุกเรื่องพูดจาดูหมิ่นดูแคลนกระแทกแดกดันกันก็จะเพิ่มโอกาสให้อำนาจนอกระบบเข้ามาได้คราวนี้ถามว่าม็อบที่ต่อต้านคุณทักษิณจะส่งผลต่อรัฐบาลหรือไม่คุณอนุทินก็ถามกลับนะครับว่าตอนนี้รัฐบาลชุดนี้ทำอะไรผิดหรือยังตนเองยังไม่เห็นนะคราวนี้พอถามว่า รัฐบาลนี้เนี่ยขาดภูมิใจไทยได้หรือไม่คุณอนุทินก็บอกว่าไม่มีใครในโลกนี้ที่ขาดไม่ได้เมื่อถึงเวลาต้องขาดก็ขาดกันได้ทั้งนั้นบอกแบบนี้นะฮะ
ค่ะ